เอาแล้วเหรอ
อ่ะแล้ว เปิดรายการด้วย
เอ้
พ่อ
โย
ขับรถ
Yo what's up man
<laughs>
วันนี้เราก็จะไปปิกนิกกันนะครับผม
ใช่ที่ไหนคะ
พุทธมณฑล
ใช่แล้ว
สายซี
ดูหน้าแม่ก่อนอี ดีใจจังเลย
วันนี้มีจอแจด้วย
เจ้าแจก็มีนะอยู่ข้างหลัง หลังโบแบบโล
จอแจชอบ่ติดตาม
งๆเอ้ยเจ้าแจนั่งเรียบร้อยมาก ปิกนิกของเราวันนี้
เฮ้ย
มีอาหารแบบรสเด็ด
อาหารแบบว่า
รสเด็ด
ประจำชาติอะไรนะเม็กซิโกอ่ะ
เม็กซิโก แล้วเราจะซื้ออะไรกินเพิ่มไหม
เป็น เซเว่นเลยไหมล่ะขนมขนมอะไรเงี้ย
เออเอาไหมมันต้องแวะเซเว่น เดี๋ยวเราจะต้องแวะเซเว่นกันก่อนเนาะ
อ่ะแล้วเซเว่นเข้าตรงไหนได้บ้างเนี่ย
มันมีข้างทางนะ เดี๋ยวเราไป เจอกันที่พุทธมณฑลดีกว่า
เราไปเจอกันที่ปิกนิกดีกว่า
เย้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 
วันนี้เราจะมีแบบว่าเหมือน
ของกินเยอะโบ๊ทซ้ายหน่อยสิ
ของกินแล้วก็ ถ่ายงานนิดหน่อย อ่ะมาถึงแล้วนี่ครับผมพุทธมณฑล
พุทธมณฑล
นะครับผม จอแจตามมาด้วย
ใช่จะเสือก
<laughs> อ่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวนอกสถานที่นะครับผม
ใช่ค่ะวันนี้เป็นอาหารเม็กซิกันค่ะ ทาโก้
นี่แป้ง
โอ้ยลืมเอาชีสมา
โอ้ลืมนู่นลืมนี่
<laughs> ลืมทุกอย่าง ลืมทุกอย่างแต่ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้ก็โอเคก็อร่อยเหมือนกัน
แค่นี้ก็เยอะแล้ว นี่แป้งทาโก้นี่อะไรอ่ะเหมือนปลาร้าเลย
ไม่ใช่ซอ
อ๋อซอสแบบปรุงมาแล้วใช่ไหม
ส ปรุงมาแล้ว
อ๋อแบบเป็นสูตรมาแล้วใช่ไหม
สูตรฉันเอง เดี๋ยว
สุดยอด
ดูวิธีการทำทาโก้ไหมคะ
อ่ะมา เฮ้ยน่ากินอ่ะ
ยัง
<laughs> ยังไม่ได้เริ่มเลย
นี่นะคะ ผักวาง ดูสิดูสิผักเยอะไหม
โอ้โห
เอาผักเยอะป่ะ
นั่นแหละ
นี่
ล้น
จับอย่างนี้เลย ปึ๊บแล้วเราเอาหมู เอาแฮมไหม
เอาหมดอ่ะ ก็คือพวก
อะไรก็ได้เอ้ยจะแจ
ครับ พวกซอสบาร์บีคิวแล้วก็ อะไรนะ อะไรนะสีเหลืองๆอ่ะ
นี่ซอสอันนี้
อ๋อ
คืออะไร
แล้วไอสีเหลืองๆอะไรนะไอ ที่มันฉุนๆอ่ะ อันนี้ก็ใส่มาแล้วมัสตาร์ดเหรอ
มัสตาร์ด ใช่ ยังเดี๋ยวต้องแบบโรยนะ
โอเค จัดไป
นี่แล้วก็ พริกนะ นี่ ใหญ่ๆของคุณพ่อเลย เอาพริกโดดด้วยไหม
มีลูกโดดด้วยเหรอโอ้โห
เป็นไง
โคตรน่ากิน
สุดยอดป่ะ
ยอด
มาสัตว์ด้วย
มัสตาร์ดด้วย โห มันจะเวอร์เกินไปแล้ว อือหือ
เป็นไง
เป็นไงโคตรน่ากิน เอาโค้กมาด้วย
คุณพ่อต้องใส่น้ำแข็งแล้วแหละ
อ่ะคุณแม่ชิมก่อนไหม
โอ้คำมันใหญ่
อ่ะคุณพ่อชิมก่อนมา
คำมันใหญ่มากเลย
มา โอ้โห
ขอไหนถ่ายหน้าตาก่อน
อืม
โอ้น่ากินมาก
เอาโทรศัพท์มาถ่าย แต่ว่าจริงๆแล้วเรามาเที่ยวไม่อยากจะโซเชียลเลย <laughs> นะ เฮ้ย
ก็น่ากิน
โอเคแค่นี้พอแล้วครับเรากฎของเราคือมาเที่ยวห้ามเล่นโซเชียล
จริงอะ
ห้ามเล่นนะ อย่าเล่นเด็ดขาด
เมื่อกี้ใครเล่น
<laughs> มันจะกินยังไงวะ
อือหือ
อืม
ไส้ทะลัก
อืม
อุ๊ย <laughs> คุณพ่อ
เอามาเอามา
เอ้ยเดี๋ยว
แต่มันโคตรน่าอร่อย เอาใหม่ใหม่ขออีกที คราวนี้ไม่พลาด อืม
สุดยอด โอ้โหกินเผื่อใคร
น่าเฮ้ยไปหมด
<laughs> เนี่ยแหละทาโก้มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ
ข้าวโก้ต้องเละเหรอ
ใช่ <laughs>
อืม
เพราะว่าปากเราเล็ก <laughs> มันก็เลยเละหน่อยๆ
อืม โคตรอร่อย แบบอร่อยมาก
นี่เราให้จอแจกินด้วย จอแจ
เราจะกินได้เหรอ
กินไหม ไม่กินแม่กินนะ
อาจารย์บอกแม่อย่ายุ่ง อย่ามายุ่งเดี๋ยวกินเอง อย่ามายุ่ง
กินไหม
วางไว้ เออ
อ่ะ
เดี๋ยวหิวแล้วกินเองแหละ
ทำไมมือไม่อยู่บนเสือล่ะ
เอามาขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม อืม
สุดยอด ทาโก้ไส้ทะลัก
อืม
แป้งทาโก้เราเป็นแป้งธัญพืชด้วยนะ
อืม
อ้วนน้อยแต่อ้วนนะ
อืม
เอา เช็ด แต่นั้นมันเช็ดมือเขาไปแล้ว
อืม คำหนึ่ง ผักเลอะปะวะ
ไม่เลอะแล้วเช็ดแล้ว
บอกว่า
โอ้โห สุดยอดมาก
อื้อหือ
บอกแล้วให้เอาแผ่นแป้งอันใหญ่กว่านี้ <laughs> พี่โบทำไมพี่โบไปอยู่นอกเสื่อล่ะ
อืม
ดู <laughs>
เกือบไม่พอของเยอะ
หยบมาหยบมา เอาหยบมาหยบมา
นะ
ฮะ
อืม
งั้นเหรอคุณพ่อ
อืม อื้อหือ
อันนี้ไว้ใส่ขยะแล้วกัน จะแจมาจะแจมากินข้างใน
มากินข้างใน
จะอยู่ข้างนอกทำไมล่ะเนี่ย มึงนี่เป็นหมาที่ดื้อมากเลย ดื้อจริงๆมา
จูโผล่ด้วย
โอ้ยจะจูโพอุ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 
เอามาโค้งมา
จริงเขาซื้อซีวิกกับโซดามาให้แกนะ
โอ้โห โค
อุ๊ยระวัง
เฉียเฮ้ย อืม
ของ
กินดิ อ่ะดิ <laughs> อร่อยขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อื้อหือ
กินทาโก้กันเถิด
อ่ะอันนี้ตาคุณแม่บ้าง
แม่จะกินอ๋อแป้งมันติดกันเหรอ
แกะขนมมาเอาขนมมาห่อหนึ่ง
อุ้ยมันติดกันน่ะ เลเอานี่
เลมา
เลนี้เขาชอบมากเลยอ่ะ
อืม จะกินก็ออกมากินดีๆสิ นี่ก็คือ ของคุณแม่นะครับ
จ้า อู้
อืม อืม อื้อหือ <laughs> ปลื้ม อืม
อืม
<laughs>
อร่อย
อืม อืม
ยันจมูกเลยอะ
อืม
แม่จะใช้ชีวิต
โอ้โหสุดยอด
ที่เหลืออยู่ในการกินนี้ หลังซื้ออันใหญ่นะ ที่หลังซื้อแป้งอันใหญ่นะ
เออ อันนี้ครั้งแรกนะที่ทำกินเองนะ
อืม เพื่อนมาบ้านลองให้เพื่อนกินดีกว่า
อืม เพื่อนเหรอ ต่อไปเป็นสูตรม็อกเทลนะครับ ก็ง่ายๆ มีอันนี้ไปดูมาจาก YouTube มีเด็กเซเว่นแนะนำมา <laughs> ก็เป็นโซดาอย่างนี้ครับปิดไว้ปิดไว้
อืม โซดา
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
ไม่รู้เลยเมื่อกี้ไม่ทัน
<laughs> อ่ะ ก็ใส่น้ำแข็งธรรมดา ใส่อะไรก่อนดีวะ อ๋อ เอางี้
ใส่นี่ก่อนสิ
โซดากับ ซีวิต โอเค ซีวิตรสมะนาว รสเลมอน ใส่อันนี้ก่อนแล้วกัน
อืม
ซีวิตก่อน เทไปเลย หมดเลยดีไหมอ่ะ
กินได้ป่ะ
กินได้ดิ ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน
เผื่อกินไม่ได้
โอเค สูตรของม็อกเทลต้องทำให้โซดาเป็นฟองนะครับ ดูหนึ่งสองสาม <laughs>
โอ้
คนไม่เก่งเลย เอาใหม่ขออีกทีขออีกที
อ่ะอ่ะอ่ะ
มันต้องแบบ
เออเป็นไงล่ะ
เท่ปะล่ะ เลอะไอ้เหี้ย
เละเทะไปหมดเลย
<laughs> เอาใหม่อ่ะโอเค
อ่ะ คนปลายช้อน
คน อืม โอเคนะ
อะไรจริงหรือเปล่า
อืม
โอเคจริงหรือเปล่า
อืม
ไหนลองชิมดิ
มันไม่ต้องแบบเข้มอะไรมากไง
ไหนลองชิมดิ
<laughs> ได้
แน่นะ
เออ ก็โอเค เฮ้ยมันใส่น้อยไปไงอ่ะใส่เพิ่ม
จืดไง อาศัยหมดเลยอะ
ก็จะหมดอยู่แล้ว ใส่โซดาเพิ่มหน่อย
มันจืด
ดีขึ้นหน่อยปะ
ก็ดีขึ้นหน่อยไปกินซีวิตเปล่าๆดีกว่า
อืม ก็โอเค
อืม
นะครับ ไปลองทำกันดูได้นะครับ
แต่ตอนเนี้ย เรามิกแล้ว เราเอาเส้นสปาเกตตี้มาใส่แล้ว
อืม ขี้เกียจแล้ว
ใช่
แต่เราชอบกินแบบนี้แล้วนะ
เราชอบกินทุกอย่าง อืม
อืม
หายแล้วเหรอ
อืม เขามีอะไรนะลุงพลกินข้าวใช่ปะ
อืม
อันนี้ทิพเนศกินข้าว ลองกินดูซิว่ามันจะดังเหมือนคนอื่นไหม
เดี๋ยวนี้นะคะ เรากินข้าวให้ดู แบบลุงพลเลย
อือหือ ลุงพลเขาต้องทำหน้ากันด้วยอะ อืม <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม โอเค